สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีพี่ป้าน้าอานะครับ เพื่อนๆนะครับ และผู้ติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ สาขา 3อำเภอแกลงนะครับ ขออนุญาตกลับมา replay อีกครั้งนะครับ คันนี้นะครับคูโบต้า L4018 นะครับ DT ซื้อรถไถมือ2นะครับ ช่วยประหยัดนะหนึ่งแหละนะครับ ข้อดีของรถไถมือ2นะครับหนึ่งละประหยัด2ละครับ อุปกรณ์ครบนะ คันนี้อุปกรณ์หน้าหลังนะครับนะไม่ว่าจะเป็นดันชุดดันหน้านะครับที่ให้ไปแล้วก็ชุดหลังจะเป็นผานพรวน5นะครับเป็นผานพรวน5นะครับ แต่ไม่ได้เอามาโชว์ในคลิปนะครับนะ ข้อดีคือถูกนะอุปกรณ์ครบ พร้อมใช้งาน ถูกอุปกรณ์ครบพร้อมใช้งานนะครับยางหน้าสวยๆนะยางหน้าสวยๆนะครับนะ ดอกยางเหลือๆนะยางหลังได้อยู่ประมาณสัก60% 60%นะขอบกระทะคันนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะครับนะไม่ขี้เหร่นะขอบกระทะไม่ขี้เหร่นะครับสวยๆนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับนะทั้งสองนะครับนะมาดูชุดนะครับ อุปกรณ์นะครับ ศูนย์เดิมแท้นะครับนะ ไดก็ยังเดิมนะครับไดยังเดิมห้องคลัตช์คันนี้ยังไม่ผ่านการตัดนะ ยังไม่ผ่านการตัดนะครับ แต่มีการซ่อมบำรุงห้องเกียร์น่าจะเป็นรอยซ่อมบำรุงห้องเกียร์นะครับน่าจะใช่คันนี้น่าจะใช่นะครับ เรามาดูนะครับตัวรอบๆนะครับไม่มีสนิมนะไม่มีสนิมนะครับคันนี้เจ้าของเก่าเขาก็รักษาดีนะครับนะเจ้าของเก่าเขาก็รักษาดีนะครับ เครื่องยนต์เป็นระบบ direct injection นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดนะครับ 40 แรงม้านะครับแน่เขาจึงเหมาะนะครับที่จะเอาไปเข้าสวนขนาดกลางนะถึงขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เข้าไปใช้งานในไร่ในนานะครับ เนื่องจากด้วยพละกำลังเขาเหลือๆนะครับคันนี้พละกำลังเหลือๆนะครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรถนะครับ ในมุมกว้างๆนะครับนะมีการ์ดหน้าให้ด้วยนะคันนี้มีการ์ดหน้าให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเติมนะครับ การ์ดหน้าแท้ศูนย์นะ ของแท้ศูนย์นะของแท้ศูนย์นะครับ มาดูยางฝั่งนี้นะครับ สวยๆนะครับ ยางฝั่งนี้สวยๆนะครับนะ ยังไม่ผ่านการแกะเลยนะ ตัวนี้อะไรเดิมคูโบต้านะครับนะพวกคันส่งพวกอะไรเนี่ยเป็นของคูโบต้าแท้นะครับนะยังมีรอย mark โรงงานก็ยังอยู่ครบทุกจุดนะครับนะรอย mark โรงงานอยู่ครบทุกจุดสติกเกอร์ก็ยังอยู่นะครับนะรถอาจจะมีร่องรอยการวางอุปกรณ์นะครับ จากเจ้าของเก่านะครับนะ ก็ถือว่า ไม่ขี้เหร่คันนี้ไม่ขี้เหร่นะครับยางหลังก็เช่นกันนะครับ 60-70% ได้นะครับสวยๆนะครับ บางคนก็สวยๆนะไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ บางคนสวยๆเข้ารูปปกตินะครับนะสวยๆหลังคาก็ยังเป็นหลังคาเดิมแท้คูโบต้านะครับนะเดิมแท้คูโบต้านะครับ พี่เจมส์ครับรถไถเติมน้ำมันอะไรครับนะมันเป็นคำถามนะครับเป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับที่สงสัยกันนะครับ รถไถคูโบต้านะครับ เติมน้ำมันดีเซลนะหรือ B7 ได้นะครับนะเติม B7 ได้นะครับ ก็คันนี้นะครับพวกสติกเกอร์นะครับการบำรุงรักษาก็ยังอยู่ครบนะครับ เราจะบำรุงรักษาเครื่องนะครับทุกๆ 400 ชั่วโมง แต่รอบแรกที่ลูกค้าซื้อไปพี่เจมส์จัดให้แล้วนะครับนะพี่เจมส์มาจัดให้จะไล่เปลี่ยน กรองน้ำมันเครื่องนะครับกรองโซล่านะครับกรองไฮดรอลิกนะกรองต้องเปลี่ยนกรองไฮดรอลิกนะครับตรวจสอบคุณภาพน้ำมันนะครับ ว่าน้ำมันยังใช้ได้ดีไหมนะครับตรวจสอบคุณภาพน้ำมันนะครับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับนะ แต่ชุดนี้ไม่ต้องห่วงนะครับพี่เปลี่ยนให้หมดนะครับเป็นชุดไส้กรองต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กรองไฮดรอลิกนะครับกรองโซล่านะครับล้างถังให้เปลี่ยนตัวนี้ก็ล้างให้นะครับล้างถังน้ำมันเปลี่ยนกรองต่างๆกรองโซล่ากรองเครื่องน้ำมันเครื่องนะครับ และกรองอากาศ และกรองอากาศนะครับ40แรงคันนี้นะครับ จุดเด่นเขานะครับก็คือเขามีตรงที่ระบายไอนะระบายไอจากคานนะระบายไอจากคาน ระบายไอจากคานนะครับ ระบายไอจากคานจะอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติมนะครับนะจะอยู่ด้านในนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับนู่นนู่นนู่นนะครับเห็นไหมครับ น่าจะเห็นนะ มองผ่านนะครับ ท่อเข้าไปนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยจะอยู่ตรงนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ ท่อระบายไอนะครับ จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเจมซูมให้ดูนะครับจะอยู่ตรงนี้นะ ท่อระบายไอจะอยู่ตรงนี้นะครับ ข้อดีของเขานะครับนะช่วยบำรุงรักษาช่วยลด การเสื่อมของซีลล้อหน้านะครับนะช่วยลดการเสื่อมของซีลล้อหน้านะครับคันนี้พี่เจมส์เสนอขายเพียงนะครับ 349,000 บาท อุปกรณ์เป็นใบดันกับผาน 5 นะเป็นใบดันกับผาน 5 รถพร้อมใช้นะครับ เช็คพร้อมใช้นะครับ ถ้าสนใจคันนี้นะครับ เบอร์โทรพี่เจมส์นะครับ 083-538-8071 นะครับ พี่เจมส์ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ สาขา 3 อำเภอแกลงนะครับ ไม่สะดวกมากก็ดูคลิปนะครับ ดูคลิปจบสามารถ F เป็นเจ้าของได้เลย แต่หนึ่งนะครับ ต้องวิดีโอคอลเห็นผมก่อนนะครับนะ เห็นผมก่อนเห็นหน้าร้านก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ